สวัสดีครับผม สวัสดีเพื่อนชาว YouTube นะครับ อันนี้ผมจะพามารื้อ 36 นะครับ เป็น 36 รุ่น ธรรมดานะครับ รุ่น 2 นะครับ ถ้ารุ่นแรกกรองอากาศจะเป็นไม่มีกิ๊บล็อกแบบนี้นะครับ แล้วก็จะเป็นกรองอากาศแบบหมุนเอานะอันนี้คือรุ่นที่2นะครับ 36 <coughs> เป็นพานบนนะครับ วันนี้อาการก็คือ เหยียบคลัตช์เบาไปเลยนะครับ ไม่มีอาการอะไรเลยนะครับ นี่ครับ โอ้รื้อยากครับกันนี้ <laughs> งานก็มีเรื่อยๆนะครับ แต่ผม ไม่ได้ถ่ายคลิปนะครับ บางทีลูกค้ารีบนะครับทำตอนกลางคืนอะไรเงี้ยนะครับ ตัวนี้คือลูกปืนแตกนะครับ ลูกปืนกดคลัตช์ เนี่ยครับ ลูกปืนกดคลัตช์ตัวนี้ คือมัน ลูกปืนกับหวี มันต้องหมุนไปด้วยกันนะครับ แต่ถ้าลูกปืนนี้ไม่หมุนเมื่อไหร่ หวีจะเป็นตัวหมุนแทนนะครับ แล้วหวีก็ ฉีกเข้าไปลึกเลยนะครับ คือเวลาลูกปืนกดไปเงี้ยครับ คือมัน ไม่มีจังหวะกดเลยนะครับ เพราะหวีมันกินเข้าไปข้างในแล้วนะครับ อันนี้ ตัวนี้ก็อยู่อย่างนี้นะครับ มันก็จะเลื่อนเข้าไป แต่ถ้า หวี เหมือนมันบานเข้าในแล้วนะครับ ลูกปืนไม่หมุน เวลาเราเหยียบคลัตช์ไปหวีก็ไม่จากนะครับ แล้วใส่เกียร์ ก็ไม่ได้นะครับ อาการของคันนี้ ชุดลูกปืนกดคลัตช์ก็400กว่าบาทนะครับ ของ 36 อันนี้ผมตีออกจน หมุนแล้วนะครับ คือ ถ้าเราเหยียบคลัตช์ไป แล้วมันดังเหมือนอีกอีกอีกเหมือน เสียงมันแปลกนะครับ เสียงแปลกเราก็เวลาเราปล่อยคลัตช์เสียงก็จะเงียบ เนี่ยครับ คืออาการเริ่มแรกของลูกปืนกดคลัตช์แตกนะครับ ตัวนี้ก็จะอยู่อย่างนี้นะครับ เหยียบไป มันจะดังอีกคือให้รีบเปลี่ยนนะครับ ตัวเนี้ย เพราะถ้าไม่งั้นกินหวี เหมือนตัวนี้นะครับ อันนี้ลูกค้าเอาหวีไปซื้อนะครับ กลัวซื้อผิด หวีก็ 3,000 กว่าบาทนะครับ แผ่นคลัตช์ก็ 2,000 กว่าบาทนะครับ แต่ผมให้ลูกค้าไปซื้อข้างนอกเอานะครับ ข้างนอกมันประมาณ900นะครับ ที่ผมเคยเปลี่ยน ก็ แผ่นคลัตช์ผมว่า ก็ขึ้นอยู่กับ ลูกค้านะครับ ว่าจะประหยัดเงินหรือจะ เปลี่ยนของแท้นะครับ มันก็บางทีปัจจัยเรื่องเงินมันก็สำคัญนะครับ ประหยัดได้ก็ ช่วยประหยัดลูกค้านะครับ เพราะแผ่นคลัตช์ของข้างนอกก็ ใช้ได้ ก็ผมว่ามันก็ทนเหมือนกัน ขึ้นอยู่กับเราเลียเนี่ยครับ ตัวนี้จะเป็นปลอกที่ไปกดกับหวีนะครับ กินจนเป็นรอยขนาดนี้นะครับ ก็ ไม่มีอะไรนะครับ อันนี้คือ ผมแค่ อยากถ่ายอาการแบบนี้นะครับ ก็คือหายากเหมือนกันครับ บางทีลูกค้าเขาเสียงแปลกๆเขาก็ไม่ใช่ ให้รื้อแล้วนะครับ แต่อันนี้ก็คือ ฝืนใช้นะครับ ก็ไม่มีอะไรนะครับ ก็ อย่าง ชุดนี้คือ หวีแผ่นคลัตช์ ก็อยู่น่าจะไม่เกิน 4,000 นะครับ คือเผื่อไว้น่าจะไม่เกินนี้นะครับ งานก็มีเรื่อยๆนะครับ แต่ผม <laughs> บางทีก็เป็นงานเดิมๆครับ เดี๋ยวก็เสร็จคันนี้แล้วก็จะไปรื้อคันหน้าต่อครับ ก็ ผมขออนุญาตจบคลิปนี้ด้วย การตัดท่อนนะครับ ก็ฝากกดติดตามด้วยครับผม สวัสดีครับ